สวัสดีครับ บ่าวเฒ่าสวัสดีท่านผู้ชมครับ ใกล้เข้ามาแล้วครับผม กับจะพาเอฟซีแฟนคลับทั้งช่องนะครับ มารับชมนะครับ เป็นชุดล่างอย่างเดียวนะครับ จากปทุมธานีนะครับ เป็นชุดล่างสี่คู่นะครับ เอาพี่นัทชัยภูมิตอนนี้อยู่ในสายนะครับ เป็นสายของพี่นัทที่เพิ่นได้มาจากปทุมธานีเด้อพี่น้องเด้อ เข้ามาหลายงวดนะครับ งวดที่ผ่านมานะครับ บ่าวเฒ่าก็ลงให้เอฟซีทั้งช่องอยู่ครับ ก็ถือว่าตัวเลขใกล้เคียงพี่น้องนะครับ ตัวเลขเดี๋ยวไปเบิ่งนำกันว่าเพิ่นให้มาตัวไหนงวดที่แล้วครับผม งวดที่ผ่านมาเนาะครับ เพิ่นให้หลักสี่กับหลักห้ามาครับผม ให้มา 48 46 นะครับ มา 63 ให้ 46 มา 63 นะครับ ให้ 58 56 มา 51 นะครับ เอาถือว่างวดนี้ท่านผู้ชมนะครับ อีกงวดหนึ่งนะครับ เห็นเพิ่นว่าเข้าดีเป็นล่างอย่างเดียวนะครับ 46 64 มา 63 ท่านผู้ชม ตอนนี้พี่นัทอยู่ในสาย สวัสดีครับพี่นัท
สวัสดีครับ
ครับผมนะครับ เอาอีกงวดหนึ่งเนาะพี่นัทเนาะ
ครับ
ครับ
เพิ่นคือเข้าดี เข้าดีแท้ พอมาฮอดเฮาคือกุยไปแท้
เข้าดีเนาะพี่นัท ผันมาถึงเฮานี่เฉียด 46 64
ครับ
มา 63
46 เป็นมา 63
ครับ เพิ่นให้ 46 56 64 65 มา 63 ท่านผู้ชม
ครับ แม่
<laughs> มาถึงเฮาได้แต่เฉียดเนาะพี่นัทเนาะ
นั่นแหละ
เอฟซีก็ถามอยู่เด้อพี่นัทเด้อ สายพระประแดง เพิ่นจะมาอยู่บ่ครับงวดนี้
ครับ ครับ
งวดที่แล้วนี่ 36 63 ตรงๆ เนาะพี่นัทเนาะ
ครับ
สายพระประแดง 3663 เด้อท่านผู้ชมเด้อนะครับ อาจารย์เพิ่นให้ย้ำติดบนติดล่างนะครับ เข้า 3663 นะครับ รอนะครับ เพิ่นจะเดินทางมาคือเก่าครับ สำหรับสายพระประแดงนะครับ เอาจะลงจากปทุมเด้อพี่น้องเด้อนะครับ แหล่งใหม่พี่นัทว่าเข้ามาดี เข้ามาตลอดนะครับ งวดที่ผ่านมา 64 65 นะครับ มา 63 งวดนี้ละเนาะพี่นัท
ครับ
เป็นจังไหนได้นำเพิ่นมา เพิ่นว่าจังไหนงวดเนี่ย
ก็เพิ่นว่า เอ้า คือมันเข้ามาหลายรอบหลายงวดรอบแล้ว ว่างั้นมันเป็นจังหวะเฮาไปเอาพอดี
ครับ
ก็เลยเฉียด
จากปทุมนะครับผม
ครับ มาลองเอาอีกก่อนเนาะ
ครับผม
จังใดงวดนี้ครับ
เอานะครับ
ครับ
บ่เว้าหลายนะครับ
มี 85 87
เดี๋ยวนะครับพี่นัท
ครับ
จากปทุมธานี นะครับ เป็นล่างอย่างเดียวนะพี่นัทเนาะ
ครับ ล่างอย่างเดียวไม่เกี่ยวกับบน
ไม่เกี่ยวกับบนนะท่านผู้ชมเด้อ งวดวันที่ 16 พฤศจิกายน 2566 นะครับ ล่าง มีตัวไหนนะครับพี่นัท
มี 85 87
85 87
95 97
95 97 ครับผม
ครับ
สี่คู่เท่านั้น
ครับ งวดนี้มีเน้นนำ
มีตัวเน้นนำบ่ครับ
มีเน้น เพิ่นเน้น 85 กับ 87 ครับ
เน้น 85 กับ 87 นะครับท่านผู้ชม
ครับ ครับ
กลับตัวด้วยนะครับ
ครับ บ่กลับ บ่กลับย่านตับแตก
<laughs> โอ้ นี่ผมมักอยู่สามคู่คนนี้พี่นัท
เนี่ย
ผมมัก 85 95
อ๋อ
97 นะครับ พี่น้อง
เนี่ย โอ้
ถามมา 95 ก็ถือว่าโชคดีไป เป็นเลขประจำบ่าวเฒ่าเลย ได้ลอตเตอรี่ไว้หลายใบแล้ว
ครับ
ครับ
แต่พี่ก็มัก พี่มัก 87 แหม
เอ้า นะ สวนทางกับบ่าวเฒ่าเลย พี่นัทเพิ่นมัก 87 พี่น้อง บ่าวเฒ่าถ้ามัก
แปด
ผมมักติด
พี่มัก 87 กับไอ้ 78 นี่แหละ
พี่นัทมัก 87 กับ 78 ท่านผู้ชม อันนี้เป็นล่างอย่างเดียวเด้อท่านผู้ชมเด้อ ล่างอย่างเดียวไม่เกี่ยวกับบนนะครับ
ครับ ไปบนถือว่าผิด
ไปบนถือว่าผิดนะครับท่านผู้ชม
ครับ
บ่าวเฒ่ามักนี่แล้ว
ล่าง
ครับ มักชุดติดห้าอยู่หลักหน่วยนี่ไหมพี่นัท
อ๋อ
ก็เลยมัก 85 95 มักห้าอยู่หลักหน่วย
ครับ
ครับ แต่ว่าพี่นัทเพิ่นมัก 87 เนาะ แล้วก็อย่าลืมเด้อท่านผู้ชมเด้อ เหรียญใหม่นะครับ ที่อาจารย์เพิ่นทำให้นะครับ ผมลงไปให้ตั้งแต่ต่องวดแล้วเนาะพี่นัท
ครับ
เพิ่นได้ตัวไหนฮะ ไอ้ที่ผมลงไปผมก็
846 ครับ
846 นะครับ เหรียญใหม่นะครับ เป็นเหรียญที่เพิ่นทำพิธีเหรียญใหม่ โอ้ พี่นัทจำได้แม่น 846 นะครับ 846
846
46 ก็งามอยู่เด้อท่านผู้ชมนะครับ
กิ๊กเลย
เป็นเหรียญที่เพิ่นได้มาใหม่นะครับท่านผู้ชมครับ แล้วก็พี่นัทเอาไปให้อาจารย์
ดูว่าสิมาตรงกับสายพระประแดงบ่ หรือว่าจังใด
เดี๋ยวผมก็จั่งจะสรุปพร้อมให้กับสายพระประแดงให้กับชุดที่ลงตั้งแต่ต่องวดเด้อท่านผู้ชมเด้อนะครับผม เอามาเบิ่งตัวเลขนำกันนะครับท่านผู้ชมมาดูตัวเลขด้วยกันครับพี่นัทก็ยังอยู่ในสายนะครับ มาดึกๆนี่เป็นงวดที่แล้วนะครับท่านผู้ชม 4664 5665 มา 63 นะครับ จากปทุมพันนี่ครับ
มิลเดียวแต้มเดียว
มีทั้ง 4664 5665 นี่ครับ ชุดเก่าเด้อพี่น้องเด้อนะครับ ชุดเก่าครับ นี่ครับ ชุดเก่านะครับผมก็ถือว่าบ่เข้าแล้วครับ แต่ว่าเฉียดนะครับ เอามาให้ FC ได้เบิ่งนะครับ เพราะว่าเพิ่นว่าเข้าดีเป็นเลขล่างกันลักมาอยู่เด้หลัก 6เนาะพี่นัทเนาะ
ครับ
เอางวดนี้ท่านผู้ชม แคปหน้าจอเด้อครับ จากปทุมธานีนะครับ เป็นเลขสายเพิ่นได้มานะครับ เป็นเลขล่างอย่างเดียว ครับสี่คู่แม่นบ่พี่นัท
ครับ สี่คู่ครับ
สี่คู่นะครับ 85 87 95 97 นะครับ แต่ว่าพี่นัทเพิ่นมักตัวนี้ครับ มัก 87 78 บ่าวเฒ่าเพิ่นชอบนี่ครับ ติดห้า ห้าอยู่หลักหน่วย ถ้าบ่าวเฒ่าจะตรงๆเลยพี่นัท 85 95 ครับ
ครับ
ถามาตัว 95 ถือว่าโชคดีได้ลอตเตอรี่ไว้หลายใบ
<laughs>
เออ
ครับ
ได้ลอตเตอรี่ไว้หลายใบท่านผู้ชม 95 นะครับ จากปทุมธานีนะครับ เลขล่างนะครับ ล่างอย่างเดียวจากปทุมธานีนะครับ เพิ่งได้มาด่วนๆเด้อพี่น้องเด้อนะครับ จังรอสายพระประแดงนะครับ เพิ่นจะมาเมื่อใดล่ะครับพี่นัท
สายพระประแดงมามื้ออื่นนะครับ
มามื้ออื่นเด้อพี่น้องเด้อนะครับ เดี๋ยวเบา
เนาะ
ครับ
ครับ
มาพรุ่งนี้นะครับ สายพระประแดงนะครับ เพิ่นได้งวดที่ผ่านมากะ เลขวิ่งเพิ่นกะเข้าเด้อพี่น้อง จับคู่ก็ 6336 นะครับ จับคู่กับแม่นแล้วนะครับผม เอารอช่วงปลายปีจะสามตัวแตกบ่ท่านผู้ชมนะครับ <laughs> เอาพี่นัท
ต้องแตก ต้องแตก
ต้องแตก เอาแคปหน้าจอครับผมนะครับ ล่างอย่างเดียวครับ 85 87 95 97 เด้อท่านผู้ชมเด้อ เพิ่นเน้น งวดนี้เพิ่นเน้นมาให้ 85 กับ 87 เนาะพี่นัทเนาะ
ครับ
แคปหน้าจอท่านผู้ชมกลับตัวด้วยครับผม ก็ถือว่าเลขงามอยู่พี่นัท เลขเพิ่นงวดนี่นะครับ
อ๋อ ครับ
ถูกใจอยู่เด้อท่านผู้ชมเด้อนะครับ
มาเต็มๆไปจักงวดนะ
นะครับ มาตรงๆ
ครับ
ก็ถือว่าเลขเพิ่นนะครับท่านผู้ชมครับ เป็นล่างอย่างเดียวเนาะพี่น้องเนาะ กับล่างอย่างเดียว แต่ว่าติดห้านี่ท่านผู้ชมมีทั้งติดห้าติดเก้าครับ 95 85 97 นี่ สามคู่นี่แหละผมว่า แต่ว่าพี่นัทมัก 87 78 จังไหนคือมัก 87 78 พี่นัท
พี่มันฝันเกี่ยวไปกับทั้งปูทั้งปลาพวกนี้ พี่ก็เลยไปมักตัวนี้
มักไปทั้งฝันไปเห็นปูเห็นปลาก็เลยคิดว่าต้องเป็น 7 ต้องมี 7 มี 8 เป็นบ่ครับ
แม่น
เอา
แต่ว่ามันสินั่นแหละ เพราะมันมาตรงกับเห็นมันมี 87 ก็เลยมักแบบนี้นะ
ครับ
ครับ
นะครับ เอานะครับ ผมพันมัก 95 นะครับ
95 95 ก็งามอยู่
95 ท่านผู้ชมนะครับ แต่ว่าหังบ่ออกจักเทื่อดอก แต่ว่าหังเป็นเลขกันซุงวดเด้
ออกงวดนี้ละ
ออกงวดนี้แล้วมัน 95 เนี่ยท่านผู้ชมนะครับ ดังซุงวด กันซุงวด แต่ว่าหังบ่ออกจักเทื่อนะครับ
ต้องออก เดี๋ยวต้องออกจะหมดละ
ออกงวดนี้แหละพี่นัท เอาครับ รบกวนพี่นัทส่ำนี้ครับผมนะครับ เดี๋ยวจะรอสายพระประแดงครับผม ขอบคุณครับ
ครับ
ครับ สวัสดีครับ สวัสดีครับ เอาครับ ท่านผู้ชมครับ เป็นล่างอย่างเดียวนะครับ เป็นเลขล่างอย่างเดียวจากปทุมธานีนะครับท่านผู้ชมครับ สายของพี่นัท สายที่เพิ่นอยู่ปทุมธานีนะครับ เข้าดีนะครับ งวดที่แล้วก็มาลงก็ได้แค่เฉียด 46 64 65 56 63 บ่ได้จับท่านผู้ชมนะครับ บ่าวเฒ่าเห็นว่ามันก็บ่ถือว่าบ่ไกลนะพี่น้อง เป็นเลขเฉพาะเลขล่างอย่างเดียวสี่คู่เท่านั้นนะครับ พี่นัทเพิ่นก็เลยตามนำสายเพิ่นมาให้อีกนะครับ เป็นเลขล่างอย่างเดียวเด้อพี่น้อง ล่างอย่างเดียวไม่เกี่ยวกับบน ถ้าไปบนถือว่าผิดนะครับ สี่คู่กลับตัวด้วยนะครับ 85 87 95 97 นะครับผม สังเกตถ้าเลขวิ่งมันก็จะวิ่ง 8 กับ 9 ละครับ ถ้าวิ่งก็จะวิ่ง 8 กับ 9 นะครับผม สำหรับเลขล่างอย่างเดียวจากปทุมธานีนะครับ และก็ที่อาจารย์ภูเขียวนะครับ เพิ่นได้เหรียญใหม่ พี่นัทได้เหรียญใหม่ไปให้อาจารย์เพิ่นทำพิธีทำให้ก็คือให้ตั้งแต่ต่องวดนะครับ 864 เด้อพี่น้องเด้อ เดี๋ยวบ่าวเฒ่าจะเอามาสรุปพร้อมกับสายพระประแดงให้เบิ่งนำอีกทีหนึ่งนะครับ เพราะว่าลงตั้งแต่ต่องวด เดี๋ยว FC เพิ่นจะลืมนะครับ ขอบคุณ FC แฟนคลับทั้งช่องทุกท่านเด้อครับผม ครับ ขอบคุณพ่อใหญ่แม่ใหญ่สุขุสุคนนะครับผม ขอให้ทุกท่านสุขภาพแข็งแรงนะครับ อายุมั่นขวัญยืนนะครับ ให้โชคดี ให้เฮงๆ ให้รวยๆ นะครับผม พ้อกันคลิปหน้า แอดมินบ่าวเฒ่า สวัสดีครับ